อืม อืม อือหือ กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องเบิดสุขูสุขคนเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพากิน Channel เด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวน้อยคนเก่าคนเดิมจ้ะพี่
นี่จ้าพี่น้องพามากินคือเก่าพี่น้องไปเบิ่งกันเลยว่าสมัครพากินยังไงไปมาเบิ่งเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องมื้อนี้สาวน้อยสิพามายำมาม่านะจ้าพี่น้องอืมยำมาม่าใส่กุ้งพี่น้องนี่กุ้งกุ้งสาวน้อยซื้อมาจากโลตัสพี่น้อง อันแพ็คละสามสิบบาทพี่น้องนี่แต่กุ้งมันสิโตหน่อยนะพี่น้องเนาะอืมแต่สมราคาเนาะพี่น้องสามสิบสี่สิบบาทเดียวยังอัน เสียตัวใหญ่ก็ไม่ได้เนาะกุ้งตัวน้อยๆก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนี่ยอันนี้ยี่ยี่สิบสี่บาทนะจ๊ะนี่เครื่องอันวัตถุดิบของเราก็เตรียมก็มีมะเขือเทศผักกาดอันผักหอมผักหอมหัวใหญ่เนาะ แล้วก็มะแตงผักกินกับผักอันนี้ ผักกาดกรอบ แล้วก็ผักกาดขาวผักกับมีสำนีเลยพี่น้องเลยไม่ได้มีหลายเด้อืมเดี๋ยว มีสำนีเลยพี่น้องเน้นพริกเดี๋ยวสิตักพริกก่อนอ่ะพี่น้องเอาไปเบิ่งกันเลยนี่จ้าพี่น้อง ตักกินจ้ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย พี่น้องตอนนี้น้ำก็โมโหแล้วนะเอานี่ลงเลยเนาะน้ำโมโหแล้ว เอามาม่าลงพี่น้องน้ำฟด น้ำมันฟดแล้วเขาก็เอามาม่าลง สามห่อเลยจ้ะพี่น้องกินกันหลายคนพี่น้องเลย ครอบครัวใหญ่ มาม่าเราสุกแล้วนะ ก็ตัก มาปอกเปลือกนะจะได้ นี่ก็เอาขึ้นเลยค่ะกุ้ง กุ้งไม่ได้ตักไม่ได้ปอกเปลือกเลยพี่น้องเลย ลงน้ำเย็น กระเทียม ตามพริก นี่จ้าพี่น้องวัตถุดิบของเราก็เตรียมเรียบร้อยแล้วเนี่ยหมูสับ ผักเกษตรลวกเรียบร้อยแล้วพี่น้องมีกุ้งกุ้งประกอบเปลือกไว้พี่น้องเสียดายแล้วก็มีมะเขือเทศมีมะนาวมีผัก ผักบัวหัวใหญ่เนาะ แล้วก็มีอันหมูยอนี่คือพระเอกของเรามาม่านะพี่น้องแล้วก็มีผักนี่ลงมือกันเลยพี่น้องรออะไรง่ายๆเนาะลงมือเลยจ้า มื้อนี้สาวเราสิมาสิพามายำมาม่าเลยพี่น้องนี่พริกใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง อืมพริก ใส่มะนาวลงไปเนาะ ผักส้มใส่ส้ม นะคะจะเอาหมูสับลงไป โคเลโคเล โคเลโคเล ใส่น้ำปลาพี่น้อง ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ใส่หลายไม่ได้แซ่บไม่ต้องย่างน้ำมันลงเขาก็ใส่น้ำมันลงหรือเปล่า คนมาดิ อันนี้ก็เอา เอาลงไปพร้อมกันเลยพี่น้องมันมีอย่างไรมีกุ้ง มะเขือเทศ ผักบัวหัวใหญ่ หมูยอ ลงไปเอาพระเอกของเราลงไปนี่ โคเลไปโอ้กระเทียมลงไปเนี่ยกินได้ป่ะนี่ สูตรสาวลาวได้พี่น้องยำมาม่าสูตรสาวลาวจ้ะใส่ปลาร้าที่เก่าพี่น้อง ใส่ปลาร้าที่เก่าใส่หลายใส่ข้าวมันหอม แล้วก็เอาผักลงไปผักก็มีทำได้กับใส่ตรงนั้นเลยพี่น้องเพราะมันขาดตลาดช่วงนี้ คนเลยจ้ะพี่น้องก็จะแซ่บบ่บัดนี้ ยำมาม่า อุ้ย แซ่บทุกคนยำนี่แหละ เป็นยำแบบแซ่บ แซ่บมากพี่น้องนี่จ้ายำมาม่าซะหน่อยกันแล้วไปกินเรียบร้อยพี่น้องก็จะแซ่บบ่ตักไปกินกันเลยจ้ะพี่น้อง
นี่พี่น้องยำมาม่าแล้วเรียบร้อย อุ้ยเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องอืมหน้าตา หน้าตาเป็นตาแซ่บเป็นตานัวป๊าด เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องเอากินกันเลยพี่น้องบ่เว้าแล้วแย่ห่าง กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องป้องไปหมดสุขูสุคนเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวน้อยอีกแล้วจ้ะคนเก่าคนเดิมเด้อจ้ะพี่น้องพี่น้องกินคือเก่านี่ก็สิมีน้องสาวนะคะ
สวัสดีพี่น้องเดี๋ยวพอจะให้จ้า สวัสดีพี่น้องชาวบนหอยย่างจ้า
จ้าเมื่อก่อนก็เข้าดุอยู่กล่องซุมื้อนี้เริ่มบ่เข้าจ้ะพี่น้องบ่รู้เป็นหยังนะจ๊ะ ก็เอ้าพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะพี่น้องมาเด้อจ้ะพี่น้อง มากินนำสาวน้อยนี่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เออมากินนำกันพี่น้องบ่ว่าพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ดีเนาะพี่น้องที่ฮักทั้งหลายนะจ๊ะพี่น้องมากินแซ่บๆนำกันจ้ะยำมาม่าฝีมือสาวน้อยเองจ้ะพี่น้องเฮ็ดเองกินเองแซ่บเองนักเลงพอพี่น้องว่าซั่นจ้ะ เอา บ่เว้าหลายน้ำน้ำลายแตก กินกันเลยจ้ะพี่น้อง ลงมือเลยเด้อจ้ะพี่น้อง อืม เอากิน ผักก็บ่มีหลาย ยำมาม่าขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเพราะว่าคันบ่ใส่มือมันบ่แซ่บ บ่รู้เป็นหยัง อือหือ อือหือ อืม ข้าวห่อละนี่ห้าบาท ห่อละห้าบาทพี่น้อง มาพี่น้องแซ่บๆนำกัน หมดมื้อบ่ได้กินข้าวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หาได้กิน จักโมงเลยหกโมงแล้วบ่
ไม่ไม่ไม่ สี่ทุ่มหนึ่ง
อ้าว สี่ทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้อง คันวันหยุดก็กินข้าวมื้อละเที่ย แซ่บๆนำกันพี่น้อง อืม แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแบบไหน
แซ่บเวอร์
ลองเฮ็ดให้กินมึงดู คือหัวล่ะ
บ่แซ่บ
อืม เสียงรถก็บึนบันบึนบันอยู่พี่น้องเอ้ย บ้านติดถนนก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ โอ้ยกินกันยาก แซ่บๆพี่น้อง <coughs> คำใหญ่ๆพี่น้องอืม อืม อืม ผัดมา อือหือ อื้อหือ <coughs> เผ็ดเนาะ เผ็ดพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง ทั่วโลก แซ่บๆน้องกัน หอมหัวใหญ่อะ อืม สะออนจะไม่หลดเนาะ บ่เห็นบ่อัดคลิปนะ เกรงใจครับ
อันนี้หน่อยนะ ลองลอง không đâu
คุณย้อนมากระทินเนาะกินดิบ
Nhưng mà cái tên như kia ngon quá.
บ่ได้ว่ายำนะคล้ายๆ แพ็คละยี่สิบบาท ก็เลยโตหน่อย แซ่บป่ะ บอกข้างหลังไม่แซ่บทำอะไร
แซ่บที่สุดเลยพี่น้อง
อืม แซ่บที่สุดเลย
จักแซ่บหรือบ่แซ่บเบิ่ง เบิ่งในกระโตกไง
อืม ชิมหมดแล้ว
เอามัน
เชื่อแต่มันเผ็ดเนาะ
ไม่เผ็ด
ไม่จิ้มกับที่จิ้มตาคอยแล้วพี่น้อง บ่เผ็ดเหรอ
เผ็ดอ่ะ
<laughs> มันยังบ่ตายมันเลยเต้นออกมา รุ่นนี้กินกุ้งบ่แกะเปลือกเพราะว่า มันโตหน่อยพี่น้อง เสียดาย แห้งแกะแห้งหน่อยกินทั้งเปลือกมันนี่ ก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งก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 ิ้งอ่ะนะพี่น้องสั่นมักกะโลงเนาะ เผื่อเวลาสาวหน่อยอันเอาคลิปใหม่ๆลงอ่ะนะ มันก็สิดังไปฮอดพี่น้องบ่ว่าอยู่ฝั่งลาวอยู่ต่างประเทศฝั่งไทยเนาะมันก็สิดังมาเลยสาวหน่อย กราบขอบคุณเนาะพี่น้องสุขูทุกคนที่เขามาติดตาม ให้กำลังใจสาวน้อยเนาะค่ะแล้วก็เขามาคอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มาติดตามรับชมคลิปสาวน้อยเนาะก็ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายแล้ว ขอกล่าว สบายดี